ดูคนนี้ครับ คนนี้ก็ดูเหมือนจะหน้าตาดีใช่ไหม หรือทำให้ตัวเองดูดีใช่ไหม แต่ทีนี้มันอยู่ในชื่อครับ อยู่ในชื่อช่อง มันมีเลขหงอยู่ เก้าแปดสอง ที่ทุกคนว่ามันดูดีอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ตัวเลขชุดเนี้ย บางทีอ่ะ ถ้าคุณใช้ใช่ไหม สมมุติคุณใช้นะ มันจะเกิดอาการที่ว่า เจ้าชู้ แต่ปัญหาอยู่ที่ถ้าคุณไม่เจ้าชู้ครับ มันจะไปดึงคนเจ้าชู้มาครับ เข้าใจปะ นี่คือมันเป็นแบบนี้ มันเป็นกฎแรงดึงดูด เมื่อคุณใช้มัน คุณอาจจะมีตัวอื่นที่เป็น สองแปดเก้า เก้าแปดสอง หรืออะไรสักอย่างสลับไปสลับมาอยู่แถวๆเนี้ย แล้วมันจะไปดึงไอ้ตัวที่มันเจ้าชู้เข้ามาครับ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหม ใครฟังเข้าใจพิมพ์เข้าใจ เจ้าของชื่อฟังเข้าใจคุณก็พิมพ์ไว้นะ ถ้าอยากเจาะลึกคือก็มาเช็ค แล้วมันจะเกิดเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ในชื่อจริงชื่อเล่นเบอร์โทรอะไรก็แล้วแต่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดนะมันเป็นจริงเปล่า นึกออกไหม แต่ผมมั่นใจเลยว่าเนี่ยชื่อช่องมันแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นว่าคุณจะเจอเหตุการณ์แบบไหนเกิดขึ้น โอเคไหมนะ แล้วก็ศาสตร์ผมใช้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างกับศาสตร์อื่นยังไง คุณก็ดูแล้วกัน ตอนนี้แม่งเริ่มง่วงแล้วครับ <laughs> ตีสามมั้ง เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผมเน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราศีมีแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นมีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็คชื่อเลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะ ได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ